ขอให้โลกสงบสุขเถอะอาเมน ชี้มวยชอบศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับจะชกกันทั้งหมดนี้แปดคู่ครับประจำวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยมั่นคงปลอดภัยอุ่นใจสบายใจแน่นอนสมัครเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูครับจากทีมงานชี้มวยชอบนะครับส่งสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นส่งข้อมูลนะครับอัปเดตกันในกลุ่มนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัวนี้ชี้มวยชอบวันนี้มาสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะเงินทองกินกันครับความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมสนามจริงไม่มีคำว่าขอโทษครับวันนี้ไปที่ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะครับไปหวดกันเลยครับคู่ที่หนึ่งก้องภูสิงห์อขำอินจะพบกับทางด้านเจ้าก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชเจ้าก้องภูสิงห์เนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นมวยรุ่นพี่นะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเลยเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบกว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกนะครับของก้องภูสิงห์คนนี้ครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับนอกได้ในมีนะครับสำหรับทางด้านเจ้าก้องภูสิงห์ไฟล่าสุดของก้องภูสิงห์นะครับก็ไปแพ้ทางด้านเจ้ายอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงไปดูกันที่ทางด้านเจ้าก้าวหน้าครับก้าวหน้าคนนี้ครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับหน่วยก้านดีนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบกว่าไฟนะครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยแหละซ้อมที่ค่ายโรงเรียนกีฬาโคราชครับไฟล่าสุดของทางด้านเจ้าก้าวหน้าก็ไปชนะเจ้ากุหลาบขาวสอบุญยรักษ์มาที่ศึกเพชรยินดีเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะข้อมูลโดยละเอียดอัปเดตกันในกลุ่มครับแต่ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเข้ารองก้าวหน้าไปก่อนมีราคาแต่งตัวแน่นอนนะเราไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองศึกเพชรยินดีอัจฉริยะออูดอุดรจะพบกับทางด้านเจ้าหลานยาโมสิทธิ์มนชัยหลานยาโมเนี่ยมวยระดับซือแปะเลยแหละกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ย ได้เปรียบแน่นอนครับทางด้านเจ้าอัจฉริยะนะครับตัวนี้เป็นมวยดาวรุ่งพุ่งแรงครับอายุ สิบสี่ ปีนะครับทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยทางด้านเจ้าหลานยาโมจะดูดีกว่าครับทางด้านฟอร์มการชกเนี่ยเจ้าอัจฉริยะเนี่ยสดจีเลยพี่จ๋าครับวันนี้สดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าอัจฉริยะครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับนอกได้ในมีฉลาดเตะตั้งขวางคาตอนนี้ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์ครับซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะเจ้าเพชร ยี่สิบห้า สอพลานทะเลมวยไทยยิมมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเราไปดูกันที่ทางด้านหลานย่าโมครับหลานย่าโมคนนี้ครับระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์เลยกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยแต่วันนี้นะครับ คิดจะแจ้งเกิดก็ต้องเอาชนะมวยรุ่นน้องให้ได้ครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับชกมาแล้วนี่ก็ร้อยกว่าไฟแล้วทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยครับปั้มดีตีเหนียวอ่ะหลานยาโมเนี่ยครบเครื่องครับซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยตั้งใจมาแจ้งเกิดนะครับห้างไฟหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านเจ้ามรกตเขียวสอเรืองสวัสดิ์มาที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองนะครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่สองศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าหลานย่าโมสิทธิ์มนชัยนะครับกระดูกมวยไม่ได้มีไว้ต้มซุปนะ เราไปต่อกันที่คู่ที่สามนะครับคู่รองน้องคู่เอกที่ชี้มวยชอบหยิบยกมาให้วันนี้ครับขุนหารดาบทิศบางรักจะพบกับทางด้านเจ้าฟ้าสว่างสายมูลสนุกเกอร์นะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าขุนหารก่อนเลยครับขุนหารคนนี้ครับสูงยาวสาวกรี๊ดเลยอายุ ยี่สิบสอง ปีครับเป็นมวยรุ่นพี่นะครับสไตล์การชกของขุนหารเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับเข่าในเหนียวแน่นวันนี้ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านเจ้าขุนหารนะไฟล่าสุดของขุนหารก็ไปชนะเจ้าตีเล็กบอรวมใจเพื่อนมาที่ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับเราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฟ้าสว่างสายมูลสนุกเกอร์ครับฟ้าสว่างคนนี้ครับเรียกได้ว่าสดจีเลยพี่จ๋าครับเป็นมวยรุ่นน้องครับอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะเป็นคนจังหวัดยโสธรครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบกว่าไฟนะครับทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยขุนหารจะดูได้เปรียบนะครับการฟอร์มการชกเนี่ยก็สดเหมือนกันครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเลยนอกได้ในมีนะครับแต่ทางด้านเจ้าขุนหารเนี่ยตัวนี้คีบติดคิดตังครับถ้าคีบไม่ติดก็ไม่ได้คิดตังเช่นกันครับเอาละครับไฟล่าสุดของทางด้านเจ้าฟ้าสว่างก็ไปชนะวันเฮงกอวุฒิชัยมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่สามนะครับคู่รองน้องคู่เอกศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าขุนหารดาบทิศบางรักครับไปปลายเนี่ยคีบติดคิดตังครับถ้าคีบไม่ติดก็ตัวใครตัวมันนะชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้เราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้ครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับแวววาววอวังพรมจะพบกับทางด้านเจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมแวววาวเนี่ยมวยระดับซือแปรเรียกอาจารย์เลยครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับชกมาแล้วนี่ก็ร้อยกว่าไฟเลยสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีอ่ะวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย ไอ คิว มวยเนี่ยแวววาวเนี่ยได้เปรียบแน่นอนครับตัวนี้เก่งยกสี่นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยสั่งฟ้าน่าจะดูดีกว่านะครับเอาละครับไฟล่าสุดของแวววาวนะครับก็ไปเสมอทางด้านเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนมาที่ศึกเพชรยินดี เราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับ เจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับ ตัวนี้สดจีเลยพี่จ๋าครับ สู้จริงนี่ร้ายมากเลยสำหรับเจ้าสั่งฟ้านะครับ สั่งฟ้าคนนี้นะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ เป็นคนอำเภอชุมพวงครับ จังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้วนี่ก็ร้อยกว่าไฟนะครับ ทางด้านสไตล์การชกนะครับ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับ ฝีมือครบเครื่องครับ ตัวนี้ฝีมือซ้ายเจอฝีมือขวาครับ สูสีคู่ขี้ดูดีแน่นอนครับ แต่สั่งฟ้าวันนี้ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ มวยชกกลางคืนร่างกายน่าจะฟื้นตัวได้ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติของสั่งฟ้านะครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้าโคชินอนาคสินโตเกียวมาที่ศึกเพชรยินดีเรียกได้ว่าสดมากๆเลยสั่งฟ้าวันนี้ครับ เอาละครับ เราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า คู่ที่สี่คู่เอกเพลงนำรายการนะครับ คู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้า สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมครับ เข้ารองสั่งฟ้าไปก่อนนะครับ มีราคาก็แต่งก็บังเอานะครับสองข้างเอาตัวรอดคือยอดเซียนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบหน้าช่อง สี่ คู่ชุดจตุระภาคีนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูจากทีมงานชี้มวยชอบนะครับ เสียงใสแจ๋วชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลย วันนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณัง เล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังค์กันแน่นอนครับ ด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ